รู้สึกยังไงบ้างตัวนี้สังคมเขาบอกว่าการที่พี่จะไปโทษทางคุณซันกับทางฝั่งคุณอายเนี่ยว่าไปใช้สื่อกดดันน่ะหลายคนบอกว่าตัวทนายเองนั่นแหละที่เป็นคนไปบอกให้เขาทำแบบนี้จนกระทั่งมาเหตุมันถึงได้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นพี่รู้สึกยังไงคำนี้
อันนั้นเป็น ก็ไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าเขาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนผมก็ไม่ได้โทษคุณอายคุณซันนะแต่ว่ามันไม่ใช่คุณอายคุณซันเป็นคนเริ่ม เป็นคนอย่างเดียวเพราะคุณอายคุณซันก็ต้องมีที่ปรึกษามีกฎนักกฎหมายมีทนายความ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการไปเริ่มต้นอย่างนี้คนอื่นก็มาเริ่มต้นดีเยอะมาพูดใครกันก่อนก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเรื่องงานหนักกันแบบนี้
อืม
เริ่มด้วยคดีเขามาพูดคุยกันทีเขาตกลงกันได้เฉยๆก็มีครับ มันโดยสันตินะครับมันคนก็คุณโชคดีนะที่มาเจอคนครอบครองมาปักนะครับเพราะว่าเขาก็
อืม
ถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้เขาก็ยอมรับถ้าชนะเราก็พูดคุยกันไปในอาจจะคืนให้เขาไปเนี่ย
แต่มันเป็นบ้านเขาไง
ก็บ้านเขาอยู่แล้วที่ไหนในบ้านเขาอ่ะที่ดินเขาที่ดินข้างนอกรัฐก็สามารถยึดคืนได้ เพื่อเอามาเฉลี่ยให้คนจนเอามาแจกจ่ายคนจน
ทนาย
อืม
ครอบครองทิ้งร้างไว้10 ปีนะครับ
ก็โชคดีเหมือนกันนะคะที่เจอพวกหนูอะค่ะจริง
เขาก็บอกทนายก็โชคดีที่เจอพวกเขานะ
<laughs>
ค่ะ
ก็
เอาโอเค
ขอให้โชคดีจริงนะครับโชค
ค่ะ
อืมอืม
ดีขอให้โชคดีจริง ไอ้คดีครอบครองปรปักษ์ในมันครอบครองส่วนใหญ่ก็เป็นมันไม่สุจริตอยู่แล้วแต่ครอบครองทรัพย์คนอื่นนะครับแต่ว่ากฎหมายในการรับรองในคุ้มครองแค่นั้นเองแล้วก็มีการฟ้องคดีนี้กันทุกศาลไม่แต่ศาลที่ผมไปยื่นคำร้องเพื่อนผมก็ไปยื่นแล้วก็ได้ครอบครองปรปักอะไรก็มีแล้วคดีอื่นทั่วประเทศก็มีทนายทำกันทั้งนั้นทั่วประเทศแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นมาลบถ้าโต้แย้งยังไงผิดพลาดกันยังไงมันก็ต้อง ถ้าเกิดคดีอยู่ที่ศาลแล้วก็ไปสู้กันที่ศาลนะครับไปสู้กันที่ศาล
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเรามาสืบพยานกันนอกศาลแบบนี้ก็ดูจะไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็เอาออกสื่อออนไลน์ส่วนตัวตอบโต้กันไปจนมาต่อมาก็เป็นสื่อสาธารณะสื่อกระแสหลักอะไรต่างๆมาร่วมกันด้วยนะครับมันก็ การก็ใหญ่โตกันไปใหญ่ นะครับ
อืม อืม
แบบนี้
อ่า
ผมความเห็นผมนะไม่ควรจะเริ่มต้นด้วยสื่อก่อนนะครับความเห็นผมส่วนตัวนะจะถูกผิดยังไงก็ขอโทษด้วย
อืม
ก็เชื่อทนายคนใหม่มาถึงใครทนายคนใหม่มาถึงผมหรือใครครับ
ผมไม่ทราบฮะ ผมไม่ทราบว่าหมายถึงใคร
ก็ไม่รู้ ลูกความก็ต้องฟังความเห็นนะครับก็เชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็แล้วไปแต่ว่าเรามีความเห็นทางกฎหมายแบบนี้มันจะผิดด้วยเหรอครับ แต่ว่าผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้เขาบุกรุก
อืม
ก็มีสิทธิตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับเราไปถามแต่คุณต้องไปถามคุณศรีพันธ์นะ
อ่าอ่า
ผมก็ไม่ได้คุยกับศรีพันธ์เพราะศรีพันธ์ก็ไม่ได้ปิดปากพูดกับใคร ความจริงทั้งหมดอยู่ที่คุณศรีพันธ์คุณศรีพันธ์รับทราบดีเพราะว่าเราจะได้ไปตีความไปต่างๆนานาเป็นผลร้ายกับบุคคลอื่นโดยไม่จำเป็น
ครับ แต่ว่าพี่วัฒนาเองเนี่ยจะถอนคำพูดไหมที่ไปบอกว่าทางฝั่งซันกับอายเองเนี่ยไปให้ใช้สื่อในการกดดันทำให้ทางฝั่งคุณนุเขาเสียชีวิต
ผมไม่ได้ระบุชื่อว่าคุณอายแต่ว่าผมรวมๆผมก็ไม่ได้โทษคุณอายเป็นหลักแต่ว่าเขาเอาคุณอายมาออกหน้าเป็นหลักผมไม่ได้โทษคุณอายเป็นหลักหรอก
อ่ะไม่พูดคุณอายเป็นหลัก แล้วทางฝั่งของทนายพูดว่าเป็นใคร ทางฝั่งคู่กรณี
ก็คิดเอาเองแล้วผม ฝั่งคู่กรณีแต่ว่าผมไม่ได้โทษเด็กสองคนนี้แหละครับ
ได้ข่าวว่าไปแจ้งความไปชา
ยังไงเชิญนะฮะ
คืออยากจะถามทนายว่าคือถ้าทราบว่ามีได้ไปแจ้งความนะคะคือได้พาผู้ต้องหา5คนตอนแรกเนี่ยไปแจ้งความกลับกับฝ่ายผู้เสียหายด้วยใช่ไหมคะและอีกคดีหนึ่งได้ทราบว่าไปแจ้งความกับทนายเดชาด้วยจริงไหมคะ
ไม่ผมไม่ได้แจ้งความกลับนะผมใช้สิทธิ์ในการที่อะไรที่กระทบผมที่ไม่เกี่ยวตัวลูกความ นะครับ แต่ต้องถามก็มาถามกันได้คุณก็ไปถามทางสน.เองแล้วกัน ทำให้เสียเวลารายการนะ
ไปที่สอนอไหนครับพี่วัฒนา
สน.
ผม
ไหนอยู่ในท้องที่ไหนก็ไปสน.นั่นแหละ
อ๋อโอเคผมจะได้ไปถามไง
คือถ้าอยากจะ ให้มันจบนะ
ครับ
อยากจะแนะคู่กรณี บอกว่า ไอ คือท่านที่ สนทนากับคุณหนุ่มอ่ะ
ครับ
บอกว่าให้พ้นไป
ให้พ้นไป
แล้ว ให้พ้นหน้าที่ไป
คือให้ออกไป
แล้วตั้งทนายใหม่ แล้วเรามาเจรจากัน ครับ
โอเค กูบอกไว้แค่ตรงนี้เลย
ครับ
โอเคได้ครับกูเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้นะกูนะ
ครับ
ตอนนี้มันเกิดว่าผมก็ถอนตัวได้ถอนตัวไม่ถอนตัวมันอยู่ที่ว่าความเข้าใจระหว่างผมกับคู่ความกับลูกความหรือถ้าไม่เข้าใจกันเราก็ถอนตัวได้ ถ้าเขาเข้าใจเราก็ไปถอนคำร้องไม่ใช่เกิดจากการยุแยงของฝ่ายตรงข้ามไม่ถอนเพื่อตัวเองมาเปรียบทางคดีแบบนี้มันไม่ได้
อุ้ย คือหมายความว่ายุยงทางฝั่งตรงข้ามหมายถึงว่าทางฝั่งทนายเดชาเหรอ
ทุกคนก็เป็นทนายมันก็อยากได้เปรียบในทางแง่ของคดีดังนั้นแหละ
อุ้ย
นะครับ มันจะถอนไงผมไม่ได้ทะเลาะกับลูกความผมเนี่ยมันไปถอนทำไมอ่ะ
ไมาจะแบบ จริงๆแล้วมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์จะบอกไหม
คุณเนี่ยมันจะยุแต่ว่ามีสิทธิ์ผมไม่ถอนถ้าเกิดผมไม่ทะเลาะกับลูกความความเห็นไม่ตรงกันแบบเนี้ยผมถอน
เพราะทนายฝั่งตรงข้ามมายุยงจะทำให้ถอนถูกไหม
ก็ไม่รู้ไม่พูดถึงคิดเอาเอง โหนกระแสนี่ชอบเอาคนจับมาชนกันบางครั้งก็ผมบอกตรงคุณก็ไม่เป็นกลางกันนะคุณหนุ่ม
อุ้ย มันไม่ธรรมดาแล้วครับทางฝั่งของทนาย
ครับ
ผมก็ต้องบอกแบบนี้ผมจริงแล้วความเป็นธรรมไอ้ความเป็นกลางมันก็มีแต่ความเป็นธรรมมันต้องมีฮะ ผมว่าสังคมเขามองแบบนั้นเหมือนกัน
ก็มีความเป็นธรรมคุณธรรม คุณธรรมมันต้องมีตามที่ท่านอาจารย์ประเมศเคยคุยแล้ว
คุณ
ใช่ใช่ใช่คุณธรรมมันต้องมีครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสังคมเขารู้ครับใครมีคุณธรรมไม่มีคุณธรรมเขารู้ครับ
ก็ ทนายก็เคยคุย ทางเรา บอกว่า บอกว่าทางเราก็ไม่ไร้คุณธรรมก็แล้วกันก็แค่นี้นะครับ
ไม่มีใครบอกว่าทนายไร้คุณธรรมครับตอนนี้ผมดูอยู่ไม่มีเลย ครับ
ไม่รู้แล้วก็ดูที่การกระทำด้วยเรื่องเดิมพฤติการ
นะสุดท้ายนะวิทนาผมบอกก่อนนะ
ครับครับ ครับครับ
ผมเนี่ยไม่ได้มาไม่เป็นกงเป็นกลางนะแต่ผมบอกเลยความเป็นกลางไม่ก็มีแต่ความเป็นธรรมมันต้องมีนะอันนี้พี่คงจะเข้าใจในหัวใจนะ
อืมนะ
ก่อนที่จะเป็นธรรมมันต้องมีความเป็นกลางอยู่ก่อนนะความเป็นกลางก่อนแล้วก็พิจารณาโดยรอบคอบทุกๆด้านทุกๆส่วน
พี่มีความเป็นกลางไหมพี่มีความเป็นกลางไหม
ผมว่าผมก็ต้องสู้เพื่อลูกความผมว่าเป็นกลางเดิมมันก็เป็นกลางอ่ะ
แล้วมีความ เป็นกลางมาก่อนไหมความเป็นกลางว่าบ้านเป็นของเขาก่อนไหมความเป็นกลางมีไหม
อ๋อถ้าคุณพูดอย่างนี้มันก็บ้านของเขาตามกฎหมายอยู่แล้วเดิมนะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ครอบครองตลอดมาแค่นั้นเอง
อันนี้ อ่ะ หยอกหยอกหยอก
กฎหมายมันมีอย่ามาเถียง
นะพี่นะโอเคขอบคุณนะครับยุทธนา
ครับ ครับครับครับ
นะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ชอบแก
ก็ หนูขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่เอแล้วก็
ครับผมครับ
หนูอโหสิกรรมให้ทั้งหมดเลยแล้วก็พี่เอน่าจะจำได้วันที่เราคุยกัน
ครับ
ที่พี่เอโทรมาหาหนู
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะทุกหนูก็รับทราบในเจตนาของคุณนุกับพี่เอแล้วล่ะค่ะว่าคือพี่เอกับคุณนุเนี่ยคือไม่ต้องการที่จะไปต่อในเรื่องของครอบครองปรปักษ์ค่ะทราบทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับผมคุณซันอยากจะพูดอะไรไหมฮะ
ครับผม พี่เอสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องซันครับ
ขอแสดงความเสียใจกับพี่เอด้วยนะครับพอดี
ขอบคุณครับ
เมื่อวานผมก็อยากจะทักไปแต่ก็ไม่กล้าทักเพราะกลัวเกรงว่าจะ
ใช่
เหมือนเป็นการดูหมิ่นอะไรเงี้ยผม
ใช่ค่ะ
ครับครับไม่เคยคิดอย่างนั้นแม้แต่น้อยเลยครับน้องซัน
ไม่กล้าทักไป ครับผม ครับ
ครับไม่เคยครับ
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เอด้วยนะครับผม
ครับผมครับครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะแล้วก็
ครับถ้ายังไง
หนูก็อยากให้ความเป็นธรรมคุณนุอะค่ะที่เขามาขอโทษทางอากูเนาะว่าแบบเขาอะยอมถอยแล้วจริงๆว่าเจตนาเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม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 
อืม
ก็ไม่อยากให้ไปต่อว่าคนเสียชีวิตแล้วอะค่ะเพราะว่าทางคุณนุเขาก็ได้ยอมถอยไปแล้วอย่างเงี้ยขอโทษแล้วอย่างเงี้ยค่ะถึงขั้นที่กราบเท้าทนายด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราก็ได้ยินอยู่แล้วนะฮะในมุมของคุณนุอันนี้คือผมพูดถึงในมุมเราพูดถึงในมุมของคุณนุนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็นางคุณเอ๋นะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาด้วย
ค่ะ